อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เรามาแต่งหน้าเล่นกันนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากหน้าสดนะคะ การเตรียมหน้าสดนะคะ ลงครีมบำรุงนะคะ กันแดดแล้วก็รองพื้นค่ะ ตามด้วยรองพื้นนะคะ แตะ 5 จุดนะคะ
5 จุดนะคะ
จากนั้นก็เราเกลี่ยรองพื้นให้เนียนนะคะ แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นอัดแข็งค่ะ เรามาเขียนคิ้วกันเลยค่ะ เริ่มจากปลายคิ้วก่อนนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ปลายเข้มนะคะ หัวคิ้วอ่อนจ้า จากนั้นก็เริ่มปัดหัวคิ้วค่ะ ปัดปัดให้มันฟุ้งกระจายเลยนะคะ ไปปัดแก้มกันต่อค่ะ ทุกครั้งที่เราปัดแก้มนะคะ ต้องทำแก้มให้เป็นผลส้มค่ะ แล้วก็ยิ้มตลอดค่ะ มาแต่งตากันต่อนะคะ การแต่งตาลงจากสีอ่อนก่อนนะคะ ให้ทั่วเปลือกตานะคะ ทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นก็ไล่สีเข้มค่ะ ใต้ตาด้วยนะคะ กรีดอายไลเนอร์กันต่อค่ะ กรีดอายไลเนอร์เสร็จนะคะ เราก็มางัดดั้งค่ะ งัดดั้งให้พุ่งๆไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาไฮไลท์นะคะ ให้หน้าฉ่ำๆวาวๆเลยจ้า เอาให้ทั่วหน้านะคะ ลงลิป primer ต่อค่ะ จากนั้นก็ลงลิปสติกนะคะ จากนั้นก็เรามาสร้างปากฉ่ำนะคะ ฉ่ำๆสายฝอเลยจ้า แบบเจิดๆนะคะ เจิดๆจ้า ปัดมาสคาร่าต่อกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ ฉ่ำวาววาว หลังจากนั้นเราก็มาเข้าแอปค่ะ โอ้โห หลังจากเข้าแอปคือแบบสุด ปากคือฉ่ำมากแม่ ฉ่ำสุดๆ ฉ่ำที่สุด ปากเจอต่อไม่รอแล้วนะคะ <laughs> ฉันชอบสไตล์นี้ ใครชอบสไตล์นี้ตามกันมาเลย แต่งง่ายมากเลยค่ะทุกคน ไปแต่งตามฉันได้เลย ทุกคน สวยๆ ฉ่ำๆ โบ๊ะๆ